ก็ตอนแรกหมดความตั้งใจเรื่องเรื่องเรื่องลดน้ำหนักแล้วแต่ว่าเอาใหม่เดี๋ยวลองดูนะครับผมอยากลองอีกสักครั้งหนึ่งรอบนี้น่าจะทำได้จริงรอบนี้น่าทํทได้จริงส่วนเหี่ยจะชอบทํำได้ต้นต้นปีนี่แหละปีที่แล้วก็ช่วงมกราเนี่แหละที่ว่าก่อนก่อนไทยเอมีก่อนที่ว่าครั้ง ผมมาเปิดวิดีโอผมขำม,มากทำไมรู้เ,เพื่อนผมเจอวิดีโอที่แบบว่าเวลาเราถ่ายรีวิวแล้วมันมีการผิดพลาดหรือเวลาผมเล่นกีฬาจริงๆถ้าคนนอกก็จะตกใจอะไรเวลาผมเห็นเล่นอะไรกันแล้วแบบว่าดูแรงอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยแต่จริงนะผมบอกว่าเบื้องหลังที่เพื่อนๆไม่เห็นกันโอ้โหผมเล่นกันแบบมันดูโหดหลายมาเวลาเล่นกันแบบเพื่อนน้องอะไรเล่นกันแบบว่ากระเด็นฟาดกําแพงฟาด,าดอะไรกันแบบมากมายขี่รถนิ้วหักนิ้วอะไรเงี้ยผมก็เป็นเรื่องตลกหมดแล้วก็แบบ อย่างปีแล้วก็ค้างแตกนะค้างแตกในความสวยคือแตกในฉากแรกเลยค้างแตกหัวแตกตาด้วยองนี้แบบโหแบบเจ็บแบบว่าแต่ว่าก็คือถ่ายจนจบ MV ถึงเช้านะก็หาอะไรประครบไปเดี๋ยวเว้ยจะลงเล่นมันผมไปเจออะไรนะไอ้ไอ้ตอนตอนเราถ่ายรีวิวของรอยกระทงอะกระทงคว่ำไอ้เป็นมันเป็นกระทงที่อยู่ในสเก็ตบอร์ดแล้วผมก็กระทงคว่ำพอกระทงคว่ำปุ๊บ นิ้วไอ้เล็บผมอะมันจะหลุดทั้งอันแล้วก็ถ่ายวีดีโอแล้วแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวจะลงแล้วว่าไม่ได้ทํางานดึงเล็บออกตลกดีนะครับลุยๆเล่นเล่นกันไม่รู้ยังอยู่มาได้อย่างไรนะครับสภาพที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็คือดูข้อดีของผมนะครับคือเวลาไม่ไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แบบไม่ได้ทํางานนะแล้วก็ไม่ไม่แต่งหน้าไม่อะไรเนี่ยผิวหน้ามันก็จะแบบว่า ดีหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ลอกนะครับผมนี่เวลาจะแต่งหน้าเนี่ยหลายคนนึกว่ามันสบายจริงๆไม่ใช่นะคนเป็นภูมิแพ้เวลาแต่งหน้าเนี่ยก่อนแต่งเราก็ต้องกินยาแก้แพ้เบาๆก่อนนะกินยาแก้แพ้ตัวที่มันแบบว่ากินระยะยาวได้หลังแต่งก็กินยาแก้แพ้มันก็จะไม่สิวขึ้นกับไม่เป็นแบบว่าขึ้นลอกตรงนี้อะไรอย่างเงี้นะครับผมอืมก็เหมือนได้ช่วงที่เราได้ได้พักผ่อนร่างกายแบบว่าผิวของเราด้วยก็ก็ดีนะครับ ดูดิว่าเนี่ยเดือนเดือนนี้แหละเดือนนี้ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มออกกําลังกายแบบว่าหนักหน่อยนะก็เดี๋ยวดูว่าเราจะกลับมาทําได้ไหมก็จะลองดูนะครับจะพยายามเน้นเหมือนเดิมขนบาขนบาขนบาอืมีความสุขนะครับก็หนักเท่าไหร่ตอนนี้เจ็ดสิบครับเจ็ด7ิบเจ็ดิเจ็สิน้มันสวิงขึ้นสวิงลงหน่อยเลย้วผมยังนึกภาพไ่อ่กไอตอนที่ว่าชอบนั่งเนี้ยแล้วตอนที่ว่าหนักหกสิบเนี้ยโหมันไม่ผอมวุ่นนี้เยอะเลยยิ่งตอนที่แบบ หนัก53นี่แบบโอ้โห70ไม่กําลังดีหรอกเวลาเวลาถ่ายงานเนี่ยครับมันดีในชีวิตจริงที่ยืนแล้วตัวมันไม่ดูเล็กเกินแต่ว่าเวลาไปถ่ายงานหรือยืนกับคนอื่นอะเราจะดูตัวเล็กมากนะครับผมมันจะดูแบบตัวจิ๋วๆเลยอะไรเงี้ยเอ้ยอะไรวะไม่ใช่เวลาเราไปถ่ายงานนะครับถ้าเราน้ําหนัก70เนี่ยพอไปถ่ายงานผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรคือหน้าเราจะบวมมากมันจะดูบวมกว่า ตัวจริงก็คือเหมือนเวลาคนมาเจอตัวจริงก็จะบอกเฮ้ยมันไม่ได้ตะมุตะมิเหมือนในในกล้องที่ดูกันเนี่อะไรเงี้ยอืมบวมกล้องบวมกล้องบวมกล้องเดี๋ยวก็ลองดูเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าวันไหนแตะหกสิห้าได้ปุ๊บเดี๋ยวมามาบอกกันนะครับก็จะจะลองเล่งให้ให้นี่ที่สุดอืมเสียได้เหมือนกันนะเสียได้เสียได้ที่ว่าแบบ จริงๆหลายๆที่บ้านที่ผมซื้อเนี่ยถ้ามันไปอยู่รวมกระจุกเดียวกันได้ก็คงดีนะแบบว่าอยู่ให้มันแบบกว้างไปเลยนะครับตอนนี้มันกระจายกระจายกระจายหลายที่แต่ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าบางหลังเนี่ยเราเราผมก็เป็นพวกไม่ชอบขายด้วยนะส่วนใหญ่ที่แต่ก่อนที่ขายได้เนี่ยที่เวลาพวเพื่อนๆได้ยินเนี่ยคือส่วนใหญ่เป็นเทา้าเฮาเพราะว่าเท้าเ์เราไม่ได้มีความผูกพันอะไรนะครับแล้วก็เป็นเทา้าเฮาที่เราไม่เคยอยู่ซื้อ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 เก็บไว้แล้วก็ ขาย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 แต่พอมันเป็นบ้านอะไรที่แบบเราเคยเก็บของเก็บอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยแบบว่าทะไรมันเหมือนแบบว่าตรงเนี้ยแทบไม่ได้มาเลยแต่ก็ไม่ไม่ได้ขายมันนะชอบเพราะว่าเราเคยอยู่เราเคยแบบเป็นเป็นที่ที่ทําให้เราแบบได้อะไรดีๆมามากมายนะผมก็จะจะชอบอะไรพวกเนี้ยก็จะเก็บไว้ถ้ามันเก็บได้ถ้าไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะบินกี่วัน ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะวันนี้มันผมยังไม่รู้เลยว่าสรุปเนี่ยมันบินเพราะอะไรนะเพราะว่าแต่ก็มีสิทธิ์เพราะน่าจะขับรถด้วยใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นเราขับรถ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 ลูกศรไม่ได้แบบว่าถ่ายทางเลยนะวางมันเฉยก็ยังไงนี่ได้เลยไปเดี๋ยวหาวันเจอกันเดี๋ยวหาวันมาไลฟ์เล่นคุยกันนะครับก็ช่วงนี้จะไปลุยด้านทำดนตรีทำดนตรีถ่ายเอว ทำอะไรเล่นที่ที่มีความสุขนะครับผม,ผมไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมจะบอกให้ว่าผมมีความสุขมากครับยังไม่ได้ปิดนะครับเดี๋ยวเรยกไปปิดแอร์ก่อนนะครับผมมีความสุขมากแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆกวันด้วยสุภาพแข็งแรงนะครับผมอ่านเจอหลายๆอันนะบ,บอกว่าบอกว่าจริงนะครับบอกต้องเป็นห่วงชาลีนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าชื่อผมจะไปกลัวไปไปไป,ไป,ไปเบื่อ ทำไมนะฮะเพราะว่าหลายหายสิ่งหลายอย่างที่ผมมีปัญหาเนี่ยผมเป็นพวกชอบมีปัญหากับทั้งที่ทั้งคนที่ผมช่วยเหลือขอความช่วยเหลือคนที่ผมทุ่มเททําให้หลายๆอย่างแล้วผมก็มีปัญหากับคนพวกนั้น ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าสิ่งพวกนี้แล้วผมเฉยๆมากเลยครับขอมีความสุขในทุกๆวันเหมือนกันนะครับผมม,มาทุกวันได้ไหมได้แต่ก็หาเวลาถ้าสมมุติว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะมามาไลฟ์เล่นครับก็อาจจะเป็นช่องนู้นช่องนี้บ้างจริงๆผมอยากทําหลายช่องแต่ว่าพอดีว่าพอเปิดไปไม่รู้เหมือนกันผมเห็นหลายคนเนี่ยเปิดหลายช่องเนี่ยไม่โดนเรื่องปิดการขายของนะแต่ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม ก็ใช้ทํางานไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นที่อะไรนะเพื่อนอืมเ่าเรื่องไอ้หมีเมื่อคืนให้ฟังนะครับทาไม่ได้เลยครับมัวแต่ไม่ได้มองไอ้หมีไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมยังทําได้สิ่งเดียวอยู่ตอนนี้คือคือการทํางานของของหลายๆคนหลายๆโฮสต์หรือหลายๆคนที่ที่สิ่งที่พวกเขาชอบแน่นอนคือการที่มีคน ติดตามแล้วก็คูดคุยมีคนหลายคนจากจํานวน7คน8คนเนี่ยมันกลายมาเป็นร้อยคนมันก็มีความสุขในการไลฟ์ง่ายขึ้นสนุกขึ้นมากมายสิ่งที่ผมทําได้ตลอดมานี่ก็คือไม่ว่าใครที่อยู่รอบตัวผมจะเข้ามาแนวแบบช่วยพาฉันเข้าหน่อยช่วยพาฉันเข้าหน่อยดันฉันหน่อยช่วยพาฉันเข้าหน่อยนี่ผมไม่ได้ทวงเงคุณนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมไม่ได้ขออะคืนแต่สิ่งที่ผมพูดคือเป็นสิ่งที่ว่าเรา ช่วยเหลือกันหลายๆอย่างแล้วก็บางคนก็ไปพูดกันว่าผมเนี่ยไม่เคยช่วยเหลือแม้แต่นิดเดียวผมก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องพวกนี้ยังไงแต่สิ่งที่ผมเจอมาตลอดปีนี้นะครับพาฉันเข้าหน่อยพานี้เข้าหน่อยดึงให้เข้ามาหน่อยแล้วก็ผมก็เต็มที่นะผมว่าผมทําเต็มที่สุดชีวิตผมแล้วถ้ามันเพื่อนเห็นนะเพราะว่าผมก็พยายามจัดเรียงการเข้าออกดูทุกๆอย่างให้มันดีที่สุด รถไม่แรงแต่ท่อดังไว้ก่อนก็คือนะเออสนุกสนุกมีความสุขก็คือต้องอ้าวอะไรวะเนี่ยคนโทรมาเต็ม แม่จะซื้อข้าวขาหมูนะครับแม่จะซื้อข้าวขาขาหมูไปให้ที่ที่บ้านก็เดี๋ยวก็รีบเก็บของเอากีต้องกีตาร์ออกไปรถจะได้ยังติดชิบขายไว้ว่าแล้วตอนเนี้ยอืมจังหวะอะไรเนี่ยเออก็คือนั่นแหละก็คือผมมีความสุขคือประมาณว่าต้องบอกว่าหลายหลายอย่างนะครับผมมันมีทั้งการแสดงนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แสดงนะครับก็คือประมาณว่าเวลาใครมาเนี่ยผมมีความสุขที่ได้อยู่ด้วย วันนี้มันยังเป็นโอกาสที่ทําให้ให้ให้ช่องของหลายๆคนมีเพื่อนพูดคุยมากมายมากขึ้นนะครับเป็นโอกาสที่ยังยังมีการคุยการสนุกเราแต่ละคนมาแล้วมันทําให้มีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ก็มีความสุขครับก็นั่นแหละก็ก็น่ารักครับผม,มใช่ครับผมคุยอะไรติดผมอ๋อไม่มีวันนี้ไม่มีอะไรติดผมนะครับผมเออ สบายสบายสนุกสนุกสนุกน่ารักน่ารักเกินไปใช่ครับผมน่ารักครับผมไม่ปฏิเสธครับผมผมก็บอกอยู่ว่าก็ดูกันให้ออกครับอะไรอะไรจริงไม่จริงนะครับนี่บางผมอะปกติจะไม่พูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าผมพูดบ่อยแล้วนะว่าเพื่อนๆอย่าไปตีกันเรื่องเรื่องสาวๆผมจะบอกให้ว่ามองให้มันเป็นแบบที่ผมย้ําตลอดผมย้ําเกินหลายสิบครั้งละมองให้มันเป็น มิตรภาพมองให้มันเป็นสิ่งที่น่ารักขนาดตัวพวกเขากันเองเนี่ยครับยังไม่ตีกันเลยยังไม่ทะเลาะกันเลยแต่เป็นตัวพวกเพื่อนเนี่ยที่ไปทะเลาะกันเองตีกันชิบหายวายวอดนะครับผมเราต้องมากับจุดนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็อะไรผมน่าจะเป็นการพูดน้อยๆแล้วไม่ได้พูดบ่อยอะไรที่มันเกินไปอะไรมากไปก็พยายามให้มันอยู่ในกรอบเท่าที่มันเป็นไปได้นะครับผมอะไรมันจะจริงไม่จริงเนี่ย ทุกคุณต้องเดากันเองนะครับไอ้เรื่องมึงเรื่องผมก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ผมต้องบอกว่าผมหลายๆอย่างเนี่ยผมคุยจะคุยกับใครอะไรเนี่ยผมมีการแบบคุยชัดเจนทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงอะไรอะไรเป็นไปไม่ได้ผมยังมีอะไรสิ่งที่ค้างคาอยู่ผมยังมีอะไรที่มันไม่สามารถพัฒนาได้ผมยังมีอะไรที่ผมยังเป็นนิสัยผมอยู่ที่หลายๆคนรู้จักผมอะไรเงี้นะผมต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีความสุขที่ได้เจอหลายๆคนเพื่อนพี่น้อง คนรอบกายที่เข้ามาหาผมนะครับผมมีความสุขมากหลายๆคนไม่ได้มีปัญหากับผมมากมายก็ผมก็มีความสุขในสิ่งนั้นที่ผมได้เจอนะครับเรื่องความสวยความอะไรเนะี่ยน้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็มีหมดเลยครับเพราะว่าเราก็เป็นคนนะครับก็ต้องมีความรู้สึกดีเวลาได้เจอผู้คนเจอคนที่ทําให้เรารู้สึกดีเราทําให้เขารู้สึกดีเราก็มีความสุข สำคัญนะครับไม่ได้มีใครตีกันนะครับเป็นเพื่อนๆตีกันนะครับผมตอนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตถ้ามีความสุขอย่าไปตีกันเลยเพราะว่าเขายังไม่ได้ตีกันเลยใครทุกคนมารู้อยู่ว่าแต่ละคนทํางานแต่ละคนต้องการเงินแต่ละคนต้องการชื่อเสียงแต่ละคนต้องการคนดูแต่ละคนต้องการคนเปแต่ละคนต้องการเพื่อนคุยแต่ละคน ใช้ความสามารถที่มีเพื่อแสดงให้พวกคุณรักมีทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับผมและที่สำคัญเราว่าเขาไม่ได้เพราะใครที่กระโดดมาตรงนี้มันคือกึงๆึงเป็นงานของพวกเขานะครับผมอืมอืมอย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะครับเปิดไว้กี่ตัวครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับผมแล้วก็อย่าลืมงูด้วยนะครับผม มผมพูดเข้าใจไหมพอดีว่าผมเป็นพวกเป็นสมองไม่ดีนะครับคนบอกว่าพูดไม่ค่อยเข้าใจเออพูดให้เข้าใจจริงๆอ่ะจะให้พูดให้เข้าใจหลายๆอย่างพูดได้แต่จะเข้าใจหรือเปล่าล่ะื <c oughs> อเครื่องบินบังคับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินบังคับเนี่ยมันไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเยอะมากๆเลยนะครับเครื่องบินบังคับเนี่ยแบตเตอรี่เต็มไปหมดครับแล้วก็ตอนหลังเนะี่ยมันเล่นเครื่องบินบังคับลำเล็ก เครื่องบินครับแต่ก่อนเนี่ยมีฮอทีเล็กสองห้า6ูนย์สี่ห้าูนย์หกหกร้อยเจ็ดร้อย e ชอบมากแล้วก็เครื่องบินที่เป็นสามดีบินอย่างนี้แล้วก็เครื่องบินเร็วปีกบงปีกบินนะครับชอบเล่นหมดลงเรือบังคับเนี่ยตเต็มไปหมดเลยอืมอืมก็ช่วงนี้ก็น่าจะเจอน้องๆอ,อีกหลายๆคนมีความสุขที่ได้เจอมีความสุขที่ได้เจอเพื่อนน้องหรือคนสวยมากมายคนหล่อมากใม่อืม ดีใจที่ได้คุยกับเพื่อนๆด้วยใช่สําคัญสุดทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ทุกอย่างหากยังไม่ได้พร้อมก็มันยังเป็นไปไม่ได้ในหลายๆอย่างนะเนาะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเคลียร์ปัญหาชีวิตให้มีความสุขไม่ได้เป็นคนแบบเดิมบ้างก็อาจจะมีเปลี่ยนในบางเรื่องแต่ให้เป็นคนกวนตีนมากก็ลองคิดละเพราะมันก็เป็นอะไรไม่ได้ขนาดนั้นหรอกผมก็ติดพูดไปงั้นแหละแต่ว่าก็จะเป็นตามหลักความจริงแล้วกันใช้ชีวิตไม่ปล่อยอะไรผ่านเกินไปมีอะไรก็เดี๋ยวมาให้ดูมีอะไรก็ ไม่ให้ดูก็แล้วแต่ตัวผมแล้วกันเออสวัสดีครับมิตรภาพดีที่สุดอืมแต่ถ้ามิตรภาพของคนเนี่ยหน้าตาน่ารักน่ารักน่ารักนะครับผมมันก็มันก็นกเอออืมบิ๊กไบค์มีกี่ขัน้นตอนนี้ถ้าเป็นบิ๊กไบค์จริงๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบแต่ว่าถ้าเป็นบิ๊กไบค์ตัวที่ว่าเป็นพันซีซีเก้าร้อยแปดร้อยเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็จอดจอดจอดอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวไว้ก็พาไปรีวิวดูวยอย่างทีละกันแต่ว่าถ้า กีโต้กิต้าก็ยังเหลืออยู่แต่ไม่ใช่เหลือของดีนะครับเหลือแต่ยี่ห้อที่มันแบบเคลืนๆคุ้นตากันอะไรพวกนีน้ไวโอลินตัวไบเซอร์ก็ไม่เหลือนะครับไบเซอร์ก็ละลายไปเรียบร้อยนะครับคะแนนซองยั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 งโอ้เสียบกุญแจอยู่ทุกคันนั่นแหละครับผม <c oughs> แต่ผมแบบแมงเอยบีมเอ็กกูกำลังจะฝึกยกล้อเลยบีมเอ็กสีดำนะครับ หลกมากเลยแลวคือแบบไอเด็กก็เดินเห็นแล้ววันนั้นเราก็เ <tradicional> ส <water> ิร์ฟน้ําเสิร์ฟข้าวอย่างดีเลยนะเด็กๆมาให้กินขนมให้อะไรนะครับแม่งปั่นเบ X ตัวโปรดไปด้วยเลยผมเนี่ยกำลังจะฝึกยกล้อเนี่ยนะเพื่อนรู้ป่ะกำลังจะฝึกยกล้อ b บมเนี่ยซื้อมาตั้งไว้แล้วซื้อสแตนตั้งคู่ด้วยโอ้โหซื้อที่ใส่ล้อนี่มาไปนะครับผมเด็กปั่นไปชิวเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับความเป็นเด็กก็คือก็คือเด็กนะครับแล้วกอให้เขาได้ไปโดนที่อื่นสอนให้ได้เรียนรู้แล้วกันตัวผมไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็หนหนูที่ไหนตายกว่าเนี้ผมอยากรู้อืปั่นไปไหนแล้วก็คงปั่นไป ไปใช้ประจําวันแหละไม่ก็ไปขายเด็กเด็กแสบมากนะครับเด็กเนี่ยมันมาเอาเบ็ดตกปลาของน้องผมอีกคนหนึ่งไปมาเอาเบ็ดตกปลาไปปุ๊บแล้วน้องมันก็บ้าไปเจอเด็กมันเอาเบ็ดตกปลามาขายไอ้น้องเนี่ยโคตรชัว่วแต่ว่าตลกปีนะครับก็วนไปวนมาตลกตลกนะครับอยากไอเอาที่ออกกําลังกายนี้ไปไม่รู้จะแบกไปไงเดี๋ยวคงต้องเอากระบะมาแบกไปแบกไปทั้งอันเนี่ยมันต้องประกอบง่ายดีอืมเซเวลหรือสันไม่รู้เป็นไงบ้างนะ เงียบแสแอร์ดังเลยอืมลูกใครแหมแหมลูกใครเซเวตรลิสันลูกใครใครถามตกนรกอ๋อลูกใครคนอ๋อนึกว่าเซเวตริวสันลูกใครอ๋อขำขำใครขำใครขำตกนรกนั่นเยให้อืม เก็บเงินเย oh, มมอเนนะๆโอ้ผมไม่ชอบเก็บเงินครับใครรู้นิสัยผมนะผมผมไม่ชอบเก็บเงินนะครับแล้วผมก็อาจจะพูดอะไรเป็นติกตลกบ้างแต่ผมไม่ชอบเก็บเงินนะผมไม่ชอบมีเงินนะผมชอบมีของนะครับผมผมจะเวลาเวลามีเงินเนี่ยผมจะไม่ทําอะไรสักอย่างเลยนะครับผมผมจะชอบเก็บของชอบเก็บของแล้วก็จะเป็นจังหวะชีวิตที่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากอยากทางานแล้วก็จะหาวิธีทํา อะไรด้วยตัวของเราเองเพื่อให้มัน,ม,นมีงานนะครับผมผมนี่บางทีผมเจอคาบางคนที่ผมรู้สึกแบบผมแม่งจําภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้แต่แบบนะไม่เป็นไรผมมองเป็นเรื่องตลกไปอืเก็บเงินแต่งเมียโอ้ยังไม่มีเมียนะครับผมเก็บที่ต่อไปอมรอฟังเพลงนี่แหละตอนนี้ทําเพลงช่วงนี้ก็จะลงกับอุปกรณ์ดนตรีเยอะหน่อยก็ค้นของเก่าที่มันใช้ได้คน้นอะไรที่มันพอใช้ได้ก็เอากลับมาใช้นะครับเพราะว่าเครื่องอุปกรณ์เพลงเนี่ยมัน มันไม่เสียนะครับเก็บเป็น10ปีมันก็ไม่เสียยกเว้นว่าเก็บในห้องที่มันร้อนเกินหรือชื้นเกินแบบที่ผมเก็บมันก็จะมีเสียบ้างแต่ว่ามันก็ยังมีอันที่แบบใช้ได้อยู่นะครับผมอ,มอมเจอกันบ๊ายบายขออนุญาตไปเอาของก่อนเอากีตาร์เอาของเครื่องดนตรีนิดหน่อยแล้วกันผมอยากแบบว่า อยากเอาอะไรไปเช็ดไปเช็ดเช็ดเก็บหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวรถมันจะติดแล้วเดี๋ยวขออนุญ,ญาตไปรีบเก็บ10นาทีเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมก็อาจจะไลฟ์ช่องนู้นบินช่องนี้บินก็ไลฟ์ช่องนูง้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้สนใจแคร์อะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าก็เดี๋ยวมาเจอกันบ่อยๆอาจจะไปไลฟ์ช่องนู้นช่องนี้บ้างเมื่อวานต้องบอกว่ายังไม่ได้ตั้งหลักอะไรเลยนะครับเดินมาไลฟ์ตัดๆตัดๆตัดก็สนุกดีได้เจอพี่ต้องเรียกว่าจริงก็คือเรียกลูกพี่อะไรเพราะเขาแก่กว่าผมนะครับลูกพ เจอกับ f อที่คอยดูแลน้องๆพี่ๆหลายคนด้วยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับช่วยกันดูแลกันเวลาผมเห็นเนี่ยผมมีความสุขมากเพราะว่าเออผมเนี่ยมั่นใจเรื่องนึงแล้วกันว่าผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนนึงแล้วกันที่ทําให้พวกคุณได้ได้เจอกันมากมายเป็นแสนเป็นกี่คนเป็นล้านคนที่ตอนนี้ได้คุยได้มาเป็นมิตรภาพกัน พวกคุณจะไปเป็นมิตรภาพเริ่มจากผมแล้วมาเก็บผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าผมดีใจมากฝากดูแลน้องๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ได้มารู้จักกันแล้วก็แยกย้ายกันออกไปนะก็ดูแลกันน่ารักน่ารักเวล,กกลาเห็นกลุ่มคนที่ช่วยกันดูแลเซฟในบางเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีคนกลุ่มใหม่รู้ว่าปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างเหมือนที่ผมเคยเตือนกันไว้นะตอนผมเตือนก็ด่าผมชิบหายพอเกิดขึ้นไม่เห็นมีใครมันนึกถึงคำกูบ้าง ดูแลกันดูแลกันน่ารักน่ารักมีความสุขนะครับฝุ่นแม่งเต็มจมูกนะครับอย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะครับผมอืมขอทุกคนมีความสุขครับอม,มีทั้งสุขทั้งเครียดทั้งทุกข์ปนๆกันไปเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่บ๊ายบายจะจามแล้วไม่ไหวแล้วฝุ่นเยอะบ๊ายบาย